ต่อไปก็จะมีถนนเชื่อมนะครับ ระหว่างห้วยแม่ขมิ้นไปปูเตยนะครับอันนั้นเป็นโครงข่ายของทางหลวงชนบทนะครับก็เพื่อจะนำนักท่องเที่ยวลงไปสู่พื้นที่นะครับและกระจายไปสู่ชุมชนนะครับเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับห้วยแม่ขมิ้นไปชะแลนะครับตำบลชะแลที่หมู่บ้านปูเตยนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็เป็น สะพานลาวปูเตยนะครับปูเตยห้วยเสือนะครับอันนี้ก็งบปี68เนี่ยคิดว่าเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับเพราะท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็เร่งรัดหน่วยงานให้รีบดำเนินการโดยด่วนเพื่อสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับ เพื่อปรับสร้างแลนด์มาร์คใหม่นะครับเพราะว่าวันนี้รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันได้เร็วและง่าย แล้วสามารถ ได้โดยมันครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับ
การก่อสร้างสะพานข้ามแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 324 กับทางหลวงหมายเลข 367 แยกวังสารภี ซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของแขวงทางหลวงกาญจนบุรี เมื่อปีงบประมาณ 2546 รับ การ รับปริมาณการจราจรเพราะทั้ง ดำเนินการแก้ไข 324 จึงเป็นโครงการที่เร่งด่วนอย่างยิ่งยวด การที่จะได้มาซึ่งงบประมาณ เป็นการที่ ยากยิ่งของการจัดหางบประมาณรัฐมนตรีช่วยว่าการและข้าราชการประชาชนทุกภาคส่วนเริ่มผลักดัน ตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นการรองรับของการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นของจังหวัดลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณนะเรียนท่านอัครนันท์ กันกิตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1ท่านชูศักดิ์แม้นทิม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2และท่านพนมโพแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต5ท่าน แสงทองผาแก้วผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาญจนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการหลายหน่วยด้วยกัน รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารและตำรวจ ท่านสมาชิกสภาจังหวัดทุกเขต ท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภาคีเครือข่ายในจังหวัดกาญจนบุรี นะทั้งสิ้น ก็ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาเปิดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็น โครงการ 367 ในวันนี้ ถ้าพูดเป็นตัวเลขแล้วทุกคนอาจจะงงอยู่ตรงไหน นะแต่เขาบอกว่า แยกวังสารภีกับแยกแก่งเซียน คงจะเข้าใจได้มากขึ้น นะครับ ตามที่ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงได้รายงานว่า มีโครงการปรับปรุงแก้ไขการจราจรที่ติดขัด การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่แยกวังสารภี บริเวณ ทางหลวงหมายเลข 367 ตอนทางเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีและทางหลวงหมายเลข 324 ตอนกาญจนบุรีหนองขาว นั่นคือแยกวังสารภีและแยกท่าล้อตลอดจนไปถึง แยกแก่งเสี้ยนนะครับ ประกอบกับเพื่อเป็นการรองรับปริมาณการเพื่อรับฟังความคิดเห็นโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทางแยกจุดตัดทางหลวง 324 กับทางหลวงหมายเลข 367 บริเวณทางแยกวังสารภีณ บัดนี้ และขอให้การประชุม ประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ ด้วยความเรียบร้อยทุกประการขอบคุณครับ
กาญจนบุรีทุกท่านนะครับ ครับ เนื่องจากวันนี้นะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มีภารกิจต่อเนื่องนะครับก็จะ
ครับ
ขอตัวกลับก่อน
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ โครงการนี้เราเคย ทำการมีส่วนร่วมมาแล้ว2ครั้งนะครับตามที่ทางนายชาติไทยได้กล่าวมาตั้งต้นนะครับ ซึ่งจากการมีส่วนร่วม